วันนี้จะมาติดฟิล์มให้กับ iPhone 13 นะครับ เครื่องนี้ลูกค้าเดินทางมาหน้าร้านนะครับ บอกว่าเห็นคลิปที่ทางร้านลงไปเลยติดฟิล์ม iPhone 13 นะครับ เครื่องสีดำทางร้านก็เลยทำการติดให้กับลูกค้าให้เหมือนเครื่องที่ลูกค้าเห็นในคลิปเลยนะครับผมก็เป็นแบบด้านคุมขอบนะครับผมแบบนี้เลยทางร้านก็ทำการติดให้กับลูกค้าเลยนะครับผมตัวนี้ประโยชน์ของฟิล์มไฮโดรเจลนะครับผมจะช่วยป้องกันเคสกัดขอบป้องกันเครื่องเป็นรอยนะครับผมสำหรับคนที่บอกว่าติดไปแล้วนะครับผมเครื่องลอกเครื่องอะไรอย่างเงี้ยแสดงว่าไม่ติดที่ร้านนะครับผมเพราะว่าตัวฟิล์มไฮโดรเจลเนี่ยมีหลายเกรดมากๆเลยนะครับผมที่เห็นทั่วๆไปมากๆที่ติดแล้วลอกเนี่ยส่วนมากแล้วเป็นสติกเกอร์ไม่ใช่ฟิล์มไฮโดรเจลนะครับผมเพราะว่าถ้าฟิล์มไฮโดรเจลแท้ๆนะครับผมเวลาเราลอกออกมาเนี่ยมันจะไม่ทิ้งคราบกาวไว้นะครับเหมือนคลิปที่แอดเพิ่งทำไปเลยลองค้นหาในช่องได้เลยนะครับสำหรับลูกค้านะครับผมที่ถามเข้ามาว่าถ้าอยู่ต่างจังหวัดเนี่ยสามารถติดได้หรือเปล่านะครับผมสามารถสั่งซื้อไปติดเองได้นะครับที่ร้านก็จะมีวิธีการติดให้อย่างละเอียดเลยนะครับผมดูครั้งเดียวก็ติดได้เลยนะครับ